James, so much time has passed, but I'm asking to please come back to our special place.
ช่วงนี้มีหนังน่าดูเข้าใหม่เยอะมากเลยครับ และแต่ละเรื่องก็น่าพูดถึงทั้งนั้นเลย ซึ่ง Return to Silent Hill ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอดูตั้งแต่รู้ว่ามันประกาศสร้าง พอดู trailer แล้วก็พอจะรู้ว่ามันน่าจะดัดแปลงมาจากเกมภาค 2 ปี 2001 หรือไม่ก็เกมฉบับรีเมคปี 2024 และตอนแรกก็คิดไว้แล้วว่าหนังที่สร้างมาจากเกมมันจะมีสักกี่เรื่องที่รอดกัน ก่อนหน้านี้อาจจะมี Sonic กับ The Last of Us ที่ดูจะรอด แต่สำหรับ Silent Hill ที่ได้ผู้กำกับคนเดิมจากภาคปี 2006 ผมก็ไม่คิดว่าหนังเรื่องนี้มันจะ work สักเท่าไหร่ แต่พอดูแล้วก็พบว่ามันก็พอไปได้อยู่นะ แต่เอาไปเอามามันเริ่มแปลกๆว่ะ จนหนังจบก็ตกตะกอนได้ว่าที่มันแปลกๆเนี่ยก็เพราะว่าหนังมันเข้าใจแก่นของ Silent Hill ถูกแค่ครึ่งเดียว และอีกครึ่งหนึ่งไปไหนวะ แล้วถ้ามันมีแค่ครึ่งเดียวเนี่ยแล้วมันสนุกไหมล่ะ มาลองฟังกันดูนะครับ
Something really, really bad.
คริสโตเฟอร์ แกนส์ผู้กำกับ Silent Hill จากภาคแรกเมื่อปี 2006 กลับมาอีกครั้งพร้อมกับนำ Silent Hill ภาค 2 ที่แฟนๆเกมยกย่องให้เป็น Silent Hill ภาคที่ดีที่สุดในแฟรนไชส์มาสร้างเป็นหนัง พร้อมกับบอกว่าเราจะซื่อสัตย์ต่อต้นฉบับให้ได้มากที่สุด และเราก็ได้ Return to Silent Hill ที่ถ้าหากใครเป็นแฟนเกมก็คงจะเกาหัวงงๆ สรุปว่ามึงจะซื่อตรงหรือไม่ยังไงกันแน่วะ Return to Silent Hill เป็นเรื่องที่ว่าด้วยเจมส์ ซันเดอร์แลนด์ ชายผู้จมอยู่ความโศกเศร้าจากการสูญเสียภรรยาแมรี่จากโรคร้ายระยะสุดท้าย ก่อนที่จะได้รับจดหมายจากเธออย่างไม่คาดคิด ขอให้เขากลับมาที่เมือง Silent Hill สถานที่ที่เคยพิเศษของทั้งคู่ เมื่อมาถึงเจมส์ได้พบกับผู้คนหลากหลาย ทั้งแองเจล่า เด็กสาวผู้หนีออกจากบ้าน เอ็ดดี้ชายอารมณ์ก้าวร้าว ลอร่า เด็กกำพร้าปากจัดที่อ้างว่าเคยรู้จักกับแมรี่ และมาเรีย หญิงสาวที่ดูเย้ายวนมากกว่า ซึ่งมีหน้าตาเหมือนกับแมรี่แบบเป๊ะๆ เรามาพูดถึงสิ่งที่ชอบก่อนละกัน สิ่งที่ผมชอบในภาคนี้ก็คือเขาดีไซน์พวก monster ออกมาได้ดีมากๆ ทุกตัวเหมือนเป็นงานทำมือด้วยนะ มีบางตัวบางซีนเท่านั้นที่เป็น CG และมันก็มีบางตัวเหมือนกันที่เหมือนได้กิลเลโม เดลโตโรมาออกแบบให้เลย มันสวยมากแต่ก็น่ากลัวมากๆไปพร้อมๆกัน หนังสร้างโลกของ Silent Hill ออกมาได้ดีมากๆ มันทั้งน่ากลัวน่าอึดอัด แถมการเดินในเมืองนี้มันทำให้ความรู้สึกเหมือนแบบมันไม่ปลอดภัยเลยสักจุดอะซึ่งในเกมมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ทุกๆมุมมันจะมีอะไรซ่อนอยู่เพื่อรอมาจ๊ะเอ๋เราอยู่เสมอ แต่ก็นั่นแหละ ในแง่ของภาพรวมคร่าวๆ ก็นับว่าหนังมันสร้างมาคล้ายกับเกมต้นฉบับอยู่นะ ทั้งหน้าตาเจมส์การป่วยของแมรี่ มีลอร่ามาด้วย ปมเบื้องหลังของแองเจล่า รวมถึงไป cast ไอเอ็ดดี้มาด้วย ถึงแม้ตัวละครนี้ในหนังมันจะ ให้ความรู้สึกว่ามึงโผล่มาทำไมเนี่ย พวกนี้เหมือนเป็นสิ่งที่ผู้สร้างเข้าใจว่าใน Silent Hill มันคืออะไร มันต้องมีอะไรบ้าง แต่ก็นั่นแหละครับ มันเหมือนเขาเข้าใจแค่ครึ่งเดียว แล้วถ้าถามว่าอีกครึ่งหนึ่งมันคืออะไร เดี๋ยวเรามาพูดถึงกันในช่วงต่อไปนี่แหละครับ ที่ผมบอกว่าเขาเข้าใจความเป็น Silent Hill แค่ครึ่งเดียวก็เพราะว่า คือทุกอย่างมันมาดีมากหลายๆ องค์ประกอบถอดแบบออกมาแบบเป๊ะๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไปก็คือ เขามองความเป็น Silent Hill ในภาคนี้ผิดมุมมอง และเอาหลาย ๆ อย่างมาปนกันเกินไป จนพอเอามาทำเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ย แล้วมันแปลกมาก ๆ อันนี้ผมมองในมุมมองของผู้สร้างที่เอาเกมจากภาค 2 มาทำนะ ก็คือความเป็น Silent Hill ในเกมภาค 2 เนี่ย มันต้องเกิดและมองในมุมมองของเจมส์ซันเดอร์แลนด์ไม่ใช่แมรี่ คือในหนังเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องมันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับแมรี่ ทั้งเรื่องของแองเจล่าแล้วก็ลอร่ารวมไปถึงเรื่องการมีอยู่ของลัทธิประหลาดที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้แมรี่ต้องตาย ทั้งหมดในหนังมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับแมรี่ เป็นภาพสะท้อนของแมรี่ที่เราจะได้เห็น หนังพยายามจะทำให้คนดูอย่างเราเข้าใจในมุมมองของแมรี่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอเนี่ยมันน่าสงสารและมันน่ากลัวแค่ไหน นี่แหละครับที่ผมบอกว่ามันเปลี่ยนมุมมองของเรื่องราว และพอเราเปลี่ยนมุมมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใน Silent Hill เนี่ยมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับแมรี่ มันเลยทำให้ monster หลาย ๆ ตัวที่โผล่มาเนี่ยมันดูจะโผล่มาเฉยๆไม่มีคำอธิบายใดทั้งสิ้น ยกเว้นไอ้พีระมิดเฮดที่เราจะเห็นว่าต้นกำเนิดในหนังเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร แต่ถ้าจะทำให้ทุกอย่างมันดู make sense ผู้สร้างควรจะสร้างหนังเรื่องนี้โดยใช้มุมมองของเจมส์เป็นหลัก ไม่ใช่แค่มุมมองที่เห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่เป็นมุมมองในความคิดว่าเจมส์มองสิ่งต่างๆเป็นยังไง เช่นนางพยาบาลในเรื่องที่ถ้าคุณมองนางพยาบาลคือผลลัพธ์จากความตายแล้วก็ลัทธิของแมรี่ แล้วมันเกิดขึ้นมาทำไมเกิดขึ้นมาได้ยังไง การมีอยู่ของมันทำไมมันถึงมีสิ่งนี้อยู่ มันดูไม่มีเหตุผลเลยครับ แต่ถ้าคุณมองในมุมมองของเจมแบบที่ต้นฉบับเกมทำเนี่ย เราจะเข้าใจได้ทันทีว่านางพยาบาลใส่ชุดสุดแซ่บพวกนั้นหมายถึงอะไร เพราะว่ามันคือตัวแทนของพยาบาลปกตินี่แหละ ที่เจมมองเห็นในช่วงที่เขาต้องไปดูแลแมรี่ในโรงพยาบาล แต่ที่ต้องแต่งตัวเซ็กซี่ก็เพราะว่าเจมส์มองพวกพยาบาลเนี่ยเป็นความปรารถนาทางเพศที่เขาเคยมีต่อพวกพยาบาลที่ดูแลแมรี่สมัยที่แมรี่ป่วยอยู่ในโรงพยาบาล เนี่ยถ้าเรามองทุกอย่างใน Silent Hill ว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเจมส์ตัวเอกของเรื่อง ทุกอย่างในเรื่องเนี่ยมันจะดู make sense และ Silent Hill ภาคเนี้ยจะกลายเป็นหนังที่สร้างจากเกมแล้วประสบความสำเร็จ ผมคิดว่าน่าจะเป็นภาคที่คนพูดถึงไปอีกนานทั้งคนในวงการเกม แล้วก็คนที่เพิ่งเคยมาดูหนังเรื่องนี้เป็นครั้งแรก แต่พอมันเป็นแบบนี้เอาลัทธิที่ไม่เกี่ยวข้องกับต้นฉบับภาค 2 ย้ำนะครับว่าภาค 2 เพราะว่าผมเข้าใจว่าในภาคแรกแล้วก็ภาคอื่นๆ รวมถึงใน lore เบื้องหลังของ Silent Hill เนี่ยมันมีเรื่องของลัทธิอยู่ด้วย แต่ผมว่ามันไม่ได้จำเป็นสำหรับเรื่องนี้เลย หากตัดเรื่องลัทธิออกไปจาก Return to Silent Hill ผมว่าหนังมันจะ work กว่านี้ ในแง่ของการมีอยู่ของลอร่าที่มีประโยชน์แค่มาเฉลยชื่อของแมรี่ก็เป็นอีกเรื่องที่ผมว่ามันดูฝืนๆแล้วมันดูยัดเยียดไปสักนิดนึง อย่างในเกมเนี่ยลอร่าไม่ได้เป็นตัวแทนของอะไรเลย เป็นแค่เด็กกำพร้าคนหนึ่งที่บังเอิญอยู่ใน Silent Hill เฉยๆ และด้วยความเป็นเด็กใสๆ เลยไม่ถูกความเป็น Silent Hill ครอบงำ น้องเลยเดินไปไหนมาไหนได้สะดวกไม่เจอ monster ใดๆทั้งสิ้น เป็นแค่ความบริสุทธิ์เพียงหนึ่งเดียวในเนื้อเรื่อง Silent Hill ภาค 2 ซึ่งถ้าเรายึดตามต้นฉบับแบบในเกมแบบนี้เนี่ย มันจะยิ่งตอกย้ำว่า Silent Hill มันไม่ใช่แค่เมือง แต่มันคือจิตใจของผู้คนต่างหาก
How old are you?
I turned 8 last week.
ทำให้การเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นของผู้สร้างมันส่งผลให้เหมือนเรื่องราวในหนังมันดูเหมือนจะเป็นเนื้อเดียวกันน่ะ แต่จริงๆแล้วมันเหมือนน้ำกับน้ำมันน่ะที่ถึงจะปั่นให้ดูเป็นเนื้อเดียวกัน แต่เดี๋ยวสักพักคนดูก็จะเริ่มแยกออกว่ามันแปลกๆ มันดูไม่เข้าที่เข้าทาง แถมยังทำลายแก่นเนื้อเรื่องแล้วก็ความลึกซึ้งของต้นฉบับอีกด้วย แต่ก็ต้องย้ำกันอีกรอบนะครับว่าผมมองเรื่องนี้ในมุมมองของคนที่พอจะเข้าใจแล้วก็อยากเห็นหนังมันดำเนินเรื่องโดยรักษาแก่นของเรื่องราวจากเกมใน Silent Hill ภาค 2 แต่สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ตามเนื้อเรื่องจากเกมแล้วมาดูเรื่องนี้อาจจะมีคนที่สนุกแล้วก็ enjoy กับหนังจริงๆก็ได้ ตรงนั้นก็ไม่ว่ากันถือเป็นเรื่องที่ดี ผมแค่รู้สึกเสียดายเฉยว่า Return to Silent Hill มันทำหลายๆอย่างได้ถูกต้องแล้วอะตั้งแต่การนำเสนอมาเรียปฏิสัมพันธ์ของเธอกับเจมส์การที่เขาค่อยๆเข้าใจจุดประสงค์ที่แท้จริงของเมือง ไปจนถึงการเดินทางครั้งสุดท้ายของเขาใน Silent Hill ผู้สร้างเข้าใจจิตวิทยาเบื้องหลังของเกมอยู่บ้าง แต่เขาเข้าใจแค่ครึ่งเดียวทำไมมันไม่ยอมออกมาให้หมดผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แถมนักแสดงผมก็ว่าเล่นดีอยู่นะ ผู้สร้างแค่อีโก้สูงเกินไป ไม่ยอมเดินตามรอยพิมพ์เขียวที่มัน perfect อยู่แล้วอะแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับ Return to Silent Hill มาพูดคุยให้ฟังกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
I'm here. I'll always be here.